สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเอ่อไมค์ครับครับ เอ่อ Zero Kung Channel ครับมาพบกับคุณโอมครับ S S เรียน Z นะครับก็สวัสดีครับเสียงน้องครับ ขอปิดเสียงอภัยก่อนครับ นี่คือคุณโอมตินะ โอเคเริ่มเล่นกันเลย
มาดูดิเพื่อน
เชฟ
หมู่บ้าน เอ บีซี
เอ้ยมึงหายไปไหน
หมู่บ้าน เอ บีซีไว้เพื่อน
เอาแลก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 
เพื่อนหมู่บ้าน เอ บี ซี เว้ย
เอาแลกแลกแลกครับพอดีมีน้องคนหนึ่งครับ เออเสียงคนเมื่อกี้แหละนะครับ ไม่ได้เล่นครับเพราะว่าแบตหมดก่อนนะฮะ แบตเขาหมดก่อนอะไรพวกคนนี้ฮะ อ๋อชาวไทยอาจจะอันนี้ใครเสียไปไหนอะโอเค วันนี้นะจะมาแกล้งเพื่อนกันนะฮะ
ไป
แกล้งเพื่อน จะมาแกล้งเพื่อนกันนะฮะโอเคอะโอเค อ้า สวัสดีครับโอมไปด้วย
ให้ทองมา
โอมไปด้วย
ให้ทอง
ขอบคุณขอบคุณ
นู้นดูหลังเองอะ
เอามาอีกสองอัน
อืมไม่มีแล้วมันมีแค่เอ็มมันรอดอันเดียว โอ้
<laughs> มึงลงไปป่ะ แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
เลือดกูจะหมดแล้วไอ้บันไลบอยเฮีย
มึงอะบาลัย
มึงดูกันเถอะเลือดกูเหลืออะไร
แล้วมึงดูเลือดกู
ยิงแอปเปิ้ล
เต็มปิดเลย ไอเว็บต่อยเลย
เออ
ก็ใจ ที่ให้กู ขอบใจนะเพื่อนรัก
เฮ้ย ไอ้ยะ
<laughs> ตามกูไม่ทันหรอก
เฮ้ย มันน้อย กูไปทำที่ขี่ให้มึงเดี๋ยวแป๊บนึง อยู่นี่ก่อนไปอาบที่ขี่
ไปไหน
มีอะไร
มึงจะทำอะไร ไม่ต้องห่วง
ครับ
กูจะทำชุดเกราะเว้ย
พี่ครับเลยไม่ได้เลย ข้าววัวดีกว่าครับ
วางระเบิดไว้ข้างล่าง ไม่ต้องไปบ๊ายบาย บ๊ายบายโอ
ทำไม
ห้ามบอกผม
อะไรเล่นเกมอะไรเกมท้าเลย
ไอออมรู้แล้วว่ากูอยู่นี่ ไม่
เล่นอันนี้ดิ
ไอโอม
แดง
ไอออมรู้แล้วว่ากูอยู่นี่กูตายแน่เลย กูเห็นนะพวกมึงกำลังจะลุมตีกูอยู่อะ
กูเดินช้าจะตายกูจะตีเร็วเลยน่ะ
มึงให้เร็ว
มึงดูกันเถอะกูอยู่ตรงไหนแหละ
มึงตามหากูไม่เจอหรอก
บุกเลย
วันนี้จะมาแอบไปโอมกันนะครับโอเค
เอ๊ะกูไม่ได้กูเห็นมึงแล้ว บอกยังไม่เห็นมึง เจอวัวฆ่าวัวอยู่นะ
เจอกูว่าเจอกูเปล่า
เหมือนจะเห็นชื่อใครเหมือนจะเห็นใครด้วย แป๊บนึง จะไป ไปแน่ไปแน่ไปแน่ เดี๋ยวไปกูเห็นแล้วแอบตรงต้นไม้อยู่กูเห็นอยู่เมื่อกี้ ไม่ต้อง
ย่อบ๊ายบาย บ๊ายบายไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่กูวิ่งกูวิ่งเร็วไม่ได้เลยไอ้สัส
มา
กูวิ่งเร็วไม่ได้แล้วกูวิ่งเร็วไม่ได้แล้วกูวิ่งเร็วไม่ได้แล้วกูวิ่งเร็วไม่ได้ กูวิ่งเร็วไม่ได้แล้วกูวิ่งเร็วไม่ได้แล้ว
ทำไมมันวิ่งช้าเดี๋ยววะ
ทุกคนวิ่งช้าหมดเลยว่ะไอ้โลตัส
ค่ะ
มึงก็วิ่งช้า กูก็วิ่งมึงดูเถอะเนี่ยเล่น speed ไม่ได้ละ
มันเต่าเดินเลย
อืมเต่าเดินยังหมาเลย มันเดินนี่อะไรเฮ้ย
ระเบิด เลย ขุดเลย
เฮ้ยกูเป็นคนสร้างมึงอย่าขุด ไม่มีระเบิดเลย
ยังไม่นั่งสร้างเลย
มึงตามกูไม่ได้หรอก
อืม
มึงห้ากูไม่เจอซะด้วยซ้ำ
กูเลยแล้วทำไมเราวิ่งช้า ไม่กินอาหารเอง มันเลยช้า
แกจัด
มันหิวมันเลยเดินช้า ว้า
ข้าววัวแม่งเลยสัตว์
มึงจะไปทำอะไรเนี่ย
ทำน้ำปังได้เปล่า
กูกะกูจะสร้างบ้านอยู่นะริมบึงน้ำ
เนี่ยดูวิ่งวัวมันวิ่งวัว อ้าวเฮีย
เซิร์ฟมึงอะ
ไม่กูเป็นนะ
ยาเฮียมึงเล่นมันเนี่ย
เล่น ก็มึงบอกให้กูเล่นเป็นเซฟเล่นเป็นคนอื่นอะ
เซิร์ฟมึงเซิร์ฟมึงอะ เซิร์ฟกูได้เซิร์ฟกูได้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อย่าปิวอย่างเดียวเลยสวิน แทงเช้าบุย อยากเลย ตีเร็วจังวะ ตีเร็วเร็ว
เล่นยังโลตัส นี่ไม่มีชีวิตนะโลตัส ไม่มีชีวิต ใครคลิปอยู่ เราโลตัส
อ้าวอ้าว
แกล้งเพื่อนอยู่